สวัสดีครับพี่น้องครับ ทางช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับพาพี่น้องไป เบิ่ง หน้าเวทีนะครับ มื้อนี้พี่นู๋บลสุวิมลมารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลิน
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเดียวแรงดีเดือนหกคนตกโหไว้เขาโค้งบ้านสาวมีปักตูอายเสียงสีดาจีเขาสวนทางแหวนบ่อไม้ไผ่คนตกใหม่เป็นทางทางหน่อไม้กับยานางทั้งคนเจียวมีคงไป ผักเมฆผักกระโดนผักติ้วมันเป็นอยู่ใส บอนคงคืนไป บอนอยากตาแมวกิน สวัสดีพ่อโบเตยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินขอเสียงขอเสียง อีสาน แลงแต่ฝน คนใจกว้างเฝ้าสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนถิ่นคืนมาดินบ้านบ้านอีสานสร้างให้หุ่งเฮืองพี่น้องเอ้ย คืนเมืองประเพณีเดือนเขียนจีบุญเขากำพ่อแม่เฮามาทำเดือนสีน้ำบุญแห่กันนอนเดือนห้าสงกรานต์หนุ่มสาวมาสาดน้ำกันเดือนหกเขามาผ่านบุญบังไฟมวลหลายขาดจากบุญเป็นบุญกระถินบ้านไกลไกลบางผู้และตายเส้นหัวใจเฮาอีหลี อีสานรวยน้ำใจไม่เลือกได้จนเรื่อง บ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเขา รักเพิ่นเฝ้า สิซอยอีหลี รวมเดียวทีเดียวอีสานเขียวอีกห้าปีกลับมาสร้างความดี ดินอีสาน บ้านนาเฮา ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือ ผู้ใดจะอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ผู้ว่าพี่น้องมวลจังเสียจังให้ต่อมาแล้วหมุดเศร้าเศร้า
วันนี้ส่วนมาตั้งแต่ว่านแล้ว
แม่มื่อนี้อยู่ลำสอดแจ้งได้แม่
เอาฟอดพี่น้องฟอด
สู้ๆ
เสียงปรบมือสวดสวด
จักบาทเลยค่ะ แม่แม่แม่
จ้าลูก
มื้อนี้ผู้ใดอยู่ซอยเชียเพชรลำเพิ่นจนบ่หอดหกโมงเช้า ให้เราสองกลมบายนมอีกสองเถื่อ ผู้บ่าวอยากบายนมสาวหมอลำ
จะมาเขาก็วันวาเลนไทน์แต่ลูก
แม่ เหล่าค่ายอ
เหล่าค่ายอ้อ
นมกองตาหมี
มา
นมสวยมนเสียงสอนสวัสดีค่ะ จับมือ จับแตะมือบ่แม่บ่จับอย่างอื่นแน่บ่ ลองเพลงให้แม่ยาเต้นแน่ รู้สึกดีอกดีใจค่ะผู้บกภูมิใจพี่น้องเฮาชาวสีดา พี่น้องชาวนครราชสีมาขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว แม่แม่แม่ บ่เบาไหลให้พี่น้องมวน
อ๋อ
ส่งต่อสักผลงานเพลง
เออ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณทีมงานนะคะพอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
บัตรหกสิบบาทนะครับพี่น้องครับ
หักแม่หักเพชรลำเพลินนะคะ
ใช่ใช่ใช่
คนหลายครับนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ทีมงานพอหักแม่หักเพชรลำเพลินขอเสียงขอเสียง มวนกันต่อแม่เขาบอกว่า มีสิทธิ์แค่แอบมองขอแสดงตัวเป็นเจ้าของตอนเมียอายบ่อยู่
ว้าว
ท่านเมียอายบ่หูทางนอกกับบ่ว่างซะแล้ว หัวพิเศษสุดคนมักหัวเขาคนมักหัวเขา
มวนกันต่อกันแล้วกันพี่น้องครับมักผัวเขาครับ
วันไหน พี่ ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ตบมือแปะๆนี่แปลว่าจังไรหนอ ฮะ ให้เห็นใจคนละคน ผู้หวังหาน้ำอาย บอกขอลาย เดือนหนึ่งมาเพียงครั้งไปเงินสกอนเพราะไม่หวังได้หรือไปมาหาเงินคักๆมาเนี่ย เอากระตามาใส่ในเด้อ
โอ้ข้างหลังเอาสอบใหม่เลยเด้อ
หาเอามาใส่เงินถึงว่าเป็นเมียใหญ่
แต่จับเสือได้อย่าดึงเด้อ
ฉันเมียทำแม่นอน แม่สิหอมแก้มบอก เราเมียอาย เงินทางการเด่นน้อง
ครับผม
น้องชายเอ เอ ลองเพลงก่อนลองเพลงก่อนชวนชวนชวน ใจฉันบางบางไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมและมายังยืนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเรื่องใหญ่ไปนักไม่อยากมา ลูกนาการเรื่องปัญญากลับตัว ว่าทวนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างก็เพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาพักสักคืนก็อยากดู เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจังเมื่อไรสิวางทางไหนแวมาอยากพอหน้าผัวก็จนเลยออกมาโดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียวเล่นเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ่งที่แววพระยาเมียมาข้างคืน เดินเดินฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงชีเมียก่อนลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความมันผูกนั้นมันยังฝังใจ ต้องการเอกเลยนะคะเพื่อเพื่อ มาบ่อยได้ใจน้ำแน่มาบ่อยได้ใจน้ำแน่ไปมาแม่ขอได้ทางเดินและมันหาหน้านี้น้องขอดีก็ยังอยู่ว่าท่านแต่ถือว่ามีสิทธิ์ไหลอย่าหลับมองกันเบา วันบางนั้นมีบางไม่พี่ ให้หนูมีสิทธิ์บางเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าแค่เหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลงตัว เรียกว่าชัวรักผัวชาวบ้านเธออดกลั้นอยู่อย่างทรมาน ถูกประจานเมียน้อยก็คอยคุณ เฮ้อเฮ้อ หัวใจวุ่นละยามนอนวาเวหัวใจวุ่นละยามนอนวาเวอุกจะได้อุกเราบ้านเพื่อนบางสิ่งให้บางพอน้องได้แต่รอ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 ได้แต่รอวันจันทร์ก็รอได้แต่รออังคารก็รอพุธก็รอพฤหัสก็รอศุกร์ก็รอเสาร์ก็รออาทิตย์ก็รอ สุขสันต์วาเลนไทน์พี่น้องชาวโคราชขอเสียงขอเสียง นอนรอผัวเขา ผัวเขามีบ่ผัวเขามีบ่ ผู้ใดลอยผัวมาเที่ยวงานหมอลำขอเสียง นอนรอผัวเขา มันแสนลงเอ ตีมานี่ตีอยู่
สุดยอดนะคะ
สู้ๆจังหวัดนะคะ
สมก็เป็นลูกสาวคนใหญ่พี่น้องอันนี้ลูกสาวคนโตของบ้านเพชรลำเพลินใช่ใช่ใช่ลูกสาวกกนะคะ
ลูกสาวโกกลูกสาวโกก
<laughs> คือเบาดีแท้
แม่แม่แม่
จ้าลูก
เมื่อนี้เสียอยู่น้ำสอดแจงบอ
อุ้ยสอดแจ้งตัว
สอดแจงเลยดอกแม่เนาะก็จะสิไปเปลี่ยนชุดได้นี่แม่
สอดแจ้ง นะคะพี่น้องคะ หนูบนสุวิมลนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนพี่น้อง
ค่ะ
มันเป็นยังสี่บาทนี่
เป็นจังไหนแม่
คุณลังคนบอกว่าเอาเครื่องกระสิมาขึ้นเวที
ค่ะ
คุณลังคนมันว่าเครื่องกระสิมาขึ้นเวทีว่าสั่นพี่น้องทั้งบ้านเพื่อกสิสงสัยเนาะ
จ้า เอาเบาสู้เพิ่นฟังตัวแม่
พี่น้อง แม่ให้เพิ่นมาประจำเป็นนางเอกเป็นผู้นำทีมงานให้กับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงซอ
ฝากหมอลำเสียงสอนค่ะพี่น้องแม่แม่แม่
สุดๆให้เพิ่นแน่
สิบสี่เมษาแม่ยุร้อยเอ็ดแม่คอนเสิร์ตหมอลำเสียงสะออน
หืม จ้า นะคะฝากนั่นเลยพี่น้องวงสองของเฮานะคะหมอลำคอนเสิร์ตเสียงสะอ่อนเด้อพี่น้องหมอลำเพชรลำเพลินคอนเสิร์ตเสียงสะอ่อนนะคะนี่หนูบนสุวิมลเพิ่นไปประจำอยู่หันเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้เสียไปสาย ผู้ลางคนมาเอาเสียไปใส่แล้วบาทนี้ว่าสั่นนางเอกใหญ่ข่อยเพิ่นว่าอยู่นี่แหละพี่น้องบ่ไปใส่ดอกมื้อนี้ให้มายามพี่น้องเรื่องในวันวาเลนไทน์ให้มายามพี่น้องทางโคราชนะคะพอกันในช่วงรับเป็นเรื่องของท่านนะลูกเนาะ
พอกันช่วงต่อไปขอบคุณค่ะ
ก็คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับไว้พอคลิปหน้าครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพลาดในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
กับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปจ้า ขอบคุณมาลัยเซอร์ไพรส์ทุกๆพวงด้วยนะจ๊ะ
คนหลายครับครับพี่น้องครับบัตรหกสิบบาทวันนี้นะครับผม